ฮัลโหล สวัสดีครับ อ่า ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Ta'V Channel ครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำพาลาดิน Holy Cross นะ อ่า ในสไตล์ของผมนะ ในการลงดันหนอนครับผมนะ อ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันก่อนนะ ว่าผมเนี่ยนะที่ผมลงเนี่ยผมเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ มา อ่า อันนี้ก็เป็นหน้าต่างของไอเทมสวมใส่แล้วก็ status นะครับ ประมาณนี้เลยนะ อ่า ใส่ เอส ที อาร์ เก้าสิบเก้า ครับผมนะ อ่า มาเริ่มกันส่วนหัวเลยนะครับ อ่า แน่นอนครับนะ หมวก Holy Cross นะ อ่า นี่ combo กับเจ้าแหวนนะ อันนี้นะครับ หมวก Holy Cross อ่า หน้ากากโอดินนะครับ ตรงส่วนปากผมเลือกใช้เป็นปากโป่งนะ เอา เอส พี ดี ครับผม อ่า เสื้อเกราะเป็นเสื้อก๊อปนะครับ ใส่กายกุ้งแดง อ่า นะครับ อันนี้เร่ง damage หน่อย นี่ off hit เข้าไปเลยนะครับ ด้านนี้ใช้ค่าฮิตสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบ บวกเลยนะ ผมแนะนำนะครับ เออ แล้วก็ อ่า ส่วน muff นะครับ อ่า ผมเลือกใช้ปีกลุงนะ ออฟฟอร์ดนะครับ สามสามสอง ใส่กาเจ้าบอสวิสนะ เอา เอ ที เค ครับผม เป็นเรื่องของรองเท้านะครับ ใส่เป็นรองเท้าเทม อ่า ออฟไฟติ้งเจ็ดนะครับ เอา เอ ที เค แล้วก็ค่าฮิต ใส่การ์ดโซฮีครับผม นี่นะ โอเค อ่า นี่ก็มือมานะครับ ใส่เอา เอ ที เค นะ อ่า ได้ damage ครับผม แล้วก็อาวุธนะครับ อาวุธก็จะมี อ่า Trident นะครับ นี่ใส่ สอง คาราเมลนะครับ ไปเลยนะ แล้วก็ หนึ่ง งูแดง นี่นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ ผมเตรียมไว้นะ เผื่อ เผื่อ อ่า สามแมงแดงนะ อันนี้คู่ใจผมเลย เผื่อเลือดลดนะครับ เออ หรือว่าใครจะปั๊มส่วนไปเลยก็ได้นะ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ อีกหอกอีกอันหนึ่ง อ่า หอกสามม้าดำนั่นเองนะครับ อันนี้เอาไว้ อ่า แทงบอสแต่ละห้อง แล้วก็บอสสุดท้ายนะ เจ้างูขาวของเรานะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของ Shadow กันบ้างนะครับ อ่า ก็จะมี อ่า ส่วนหัวนะ อ่า ผมเลือกเป็นดูด เอ เอส พี ครับผมนะ อ่า ตรงส่วนตาผมเลือกเป็น เอ จี ไอ สาม นะ ส่วนตรงปากผมเลือกเป็นกรีดนะครับ อ่า อันนี้ผมเลือกที่สะดวกที่ผมเล่นนะครับ อ่า บางคนอาจจะใส่เป็น เอ ที เค สาม ส่วนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า จะได้ damage หน่อย อ่า และเรื่องของ Shadow เสื้อเกราะนะครับ เป็น Shadow Cool นะครับ combo กับรองเท้าจะได้ Holy Cross แรงแล้วก็ประหยัด เอส พี ครับผมนะ อ่า Shadow Low ครับ อ่า Shadow กิจกรรมนะครับ อันนี้บวกให้ได้มากที่สุดเลยนะครับผมนะ ในส่วนของมัฟ อ่า ผมเลือกเป็น เอ เอส พี ดี นะ อันนี้นะครับ อ่า Shadow ต้มหูนะครับ เป็น Shadow Bit นะครับ เอาค่าฮิตนะ อันนี้ อ่า ของสร้อยนะครับ อันนี้ อ่า จะได้เรื่องของ เอ ที เค นะครับ อ่า บวกเจ็ดก็จะได้ เอ เอส พี ดี อีกหนึ่งหน่วย อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ คร่าวๆนะ อ่า อาจจะมียิบยิบย่อยๆหน่อยนะ ในส่วนของผมอาจจะมีเสื้อน้ำ เสื้อน้ำกันฟอสนะครับ อ่า อาจจะมีเสื้อลม อ่า อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีเสื้อไฟ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเอาไว้ใช้ อ่า ห้อง ห้องบอสใหญ่นะ ห้องบอสสุดท้ายเลยนะครับ มา ไป เราลุยกันเลยดีกว่าครับ มา คุย เอ็น พี ซี นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนิดนึงนะครับ เตรียมตัวนะครับนะมันใกล้จะเกิดแล้วนะครับจะบัฟรอแล้วกันนะครับนะ มีบัฟอะไรใส่จัดเต็มมาเลยนะครับผมนะ แล้วก็พยายาม อ่า แมกนัมเบรกเรื่อยๆนะครับรีด damage นะครับ นี่ครับ นะมันจะมีประมาณสองตัวสามตัวนะครับตรงนี้ เรียกนอนสองทองอีกนะผมนะ ล้างมันอย่าไปใกล้หลุมทรายนะ อ่าใกล้หลุมทรายอ่าเมื่อเมื่อถึงเลขเลขสามเนี่ยครับ ถ้าเราแทงตัวนี้ตายปุ๊บคือบอสจะเกิดเลยนะ โอเค โอเคนะพอมาขึ้นเครื่องหมายเลขสองนะครับ คือ หมดแล้วนะครับ คือบอสเกิดนั่นเองนะ อ่าเนี่ยเป็นจะเป็นบอสนะครับประจำห้องนะแล้วก็ใช้สามม้าดำ นะครับสามม้าดำนะค่าบัน นี่นะครับ เอ็น พี ซี ผม ไปเรื่อย อ่าแทนมอนทั่วๆไปนะครับอ่า ไอตัวหนอนนะครับสีนี้นะ ไอตัวหนอนขาวๆก็ใช้สองคาราเมล หนึ่งงูแดงนะครับ เล่นก่อนนะระหว่างงูเกิดนะครับ <laughs> อ้าวเกิดแล้วนะครับไป ก็เหมือนเดิมทุกห้องนะครับนะ ถ้ามันขึ้นเลขสองเมื่อไหร่นะอ่าว่าจำนวน fake worm เหลือสองปุ๊บคือบอสมันจะเกิด อ่า สิบแล้วนะอ่ะเก้าแล้วนะ เดี๋ยวบอสห้องนี้ผมอาจจะลากนะเดินยาวหน่อยผมขอเคลียร์เส้นทางก่อนนะครับ จะเคลียร์เจ้า แม <laughs> ลงสีเขียวก่อนนะ หกแล้วนะครับหกแล้วนะ สี่แล้วนะครับ สามโอเคเมื่อเราฆ่าตัวนี้ตายแน่นอนนะครับบอสจะเกิดเลย ขออนุญาตลากมาใกล้ๆนี้ก่อนเดี๋ยวบอสมันจะเกิดประมาณนี้นะครับประมาณใกล้ๆนี้แหละนะกลางๆนี้แหละ เซตหน่อย ฉากนี้ผมจะ ใช้สนามละกันนะกันพลาดกันพลาดโดน water ball นะครับ safe safe หน่อย โอเคเดี๋ยวนะครับผมลากมาก่อนนะ โอเค ต้องสังเกตดีๆนะครับอ่าเกิดแล้วมาเอามันมา จะเป็นคล้ายๆเสาขึ้นนะครับที่ตัวมันนะ จุดดำๆสี่จุดนะครับ แต่ดีมากเลยไม่เกิดเลยนะ <laughs> โอ้เรานี้มันใจดีมากนะครับ มันไม่ตั้งเสาเลยนะ แปลกมาก แปลกมาก เออ จริงๆมันจะตั้งเสานะครับ สี่จุดให้เรามองดีๆ มันจะเป็นแบบดำๆนะครับ รอบๆตัวมัน โอเค ห้องนี้ผมแนะนำเป็นเสื้อไฟนะครับ safe safe หน่อยนะ เออ เสื้อไฟครับ อ่ะ เลาะขวานี้เลยก็ได้นะ อ่า ผมว่าไม่หลงหรอกนะ เราเลาะไปเลยก็ได้ ยิงไม่ทันนะ <laughs> ไม่งั้นระเบิดตายแน่นอนนะ อ่า เกาะขวาไปเลยนะครับ อ่า โอเค ได้จุดแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณนี้นะครับ โอ้ ผมเอานี่ขึ้นดีกว่านะ จะไม่แก้ก็ได้นะครับ ในเรื่องของพิษนะ อันนี้แล้วแต่ แต่ผมไม่ชอบนะ ไม่ชอบเจาะมุ้งม่วง <laughs> นะครับ สี่นะครับ คือได้สามปุ๊บ อ่า คาตรงนี้ปุ๊บ บอสเกิดแน่นอน บอสจะเกิดประมาณนี้นะครับ ปาให้พร้อมเลยดีกว่านะ ตอนรับบอสเลยนะครับ ออกมาครับผม เลยครับ โอ้โห โอเคเรียบร้อยผมนะ ไป เอาลงมาข้างล่างก่อน เหมือนเดิมนะกลับทางเดิมครับ เลาะเหมือนเดิมนะผมก็ใช้เลาะเลาะขวามาครับ โอเคห้องนี้เสื้ออะไรก็ได้นะครับ อ่าเสื้ออะไรก็ได้นะ ตัวนะครับ สี่ อันนี้ก็อะไร อันนี้คือเลขสามนะโอเคคือเลขสามปุ๊บแน่นอนครับฆ่าตัวนี้ปุ๊บบอสเกิดแน่นอนนะ บอสจะอยู่ประมาณทางซ้ายนะครับซ้ายๆหน่อยนะ ปรับไว้รอเลยอ่าเตรียมพร้อมไปเจอบอสนะครับ สุดท้ายครับ เข้ามาปุ๊บรีบตีไข่เลยครับผมนะ ผมจะเคลียร์หมดเลยแล้วกันนะ มันจะมีมอนจุกจิกนิดหน่อยนะครับในนี้นะมีไหมเอ่ย อ่ะรอบนี้ไม่มีเลยครับเฮ้ยแปลกนะ ปกติมันจะมีพวกไม้ยกเยกอ่าพวกหมูนะครับพวกแมลงนะ โอเคไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ รอหน่อย ก็เหมือนเดิมครับฉากนี้นะก็ สามารถดำเสื้อ เสื้ออะไรก็ได้นะครับ นอกเสียจากว่าอ่าบอสจะเปลี่ยนธาตุให้เราใส่เสื้อตามธาตุนั้นนะก็จะช่วย save นะครับ โดยเฉพาะเสื้อน้ำนะครับกันฟอสนี่สำคัญเลยนะ เสื้อลมอย่างนี้นะครับเออ เตรียมตัวเลยแล้วกันนะ เตรียมตัวนะครับบอสจะเก็บตรงนี้นะครับ โอเคทำไหมครับผม มานะจะเอิร์ดนะครับ เพราะสังเกตดีๆนะครับมันจะมี เอ็น พี ซี ขึ้นมานะเราต้องลากอันนี้นี่ ชนอ่านี่นะครับอ่า ต้องหาดีๆอันนี้ช่วยเราได้เยอะมากนะครับช่วยทำ damage นะ หลอดออกมา ต้องสังเกตหลอด earth ดีๆนะครับประมาณครึ่งๆนะครับให้เรา เอ่อ เอนดู เอนดูออกมาเลยก็ได้นะครับก็ Magnum Break นะ โอเค ประมาณเกือบเกือบครึ่งนะครับอ่ะออกมา Magnum Break รอนะครับ อ่า มาแล้วนะเปลี่ยนไป ตั้งเบรกรอนะครับ ขอสี่ตัวเลยนะ ราคาสักหน่อย เอ buff เอผมหมดเลย <laughs> ไม่เป็นไร buff นะครับ เราสังเกตดีๆนะ buff ห้ามขาด อ่า ห้ามขาด ห้ามขาดนะ โอ้เยอะนะครับ ไม่เอา ไม่เอานะ ไม่สู้ในไข่นะ อ่า ได้แล้ว มา จะสังเกตนะครับว่าบอสเนี่ยคือจะไม่เปลี่ยนธาตุเลย นะครับ ถ้าเราทำ damage ถึง นะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมาฟังๆมา ก็บอกว่าประมาณ สาม ล้าน damage นะครับ อ่า มันก็จะไม่เปลี่ยนธาตุละ มันก็จะอยู่ธาตุนี้ยาวเลยนะครับ อ่า ก็จะเล่นง่ายแล้วเห็นไหมครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ จบดันนะครับ เรียบร้อย ไม่มีอะไรเลยเหรอ <laughs> โอเคครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยาก อ่า นะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก ลองลองดูนะ สำหรับใครที่เล่นอาชีพพาลาดินนะครับ นะ แต่เราอาจจะต้อง อัปเกรดนะ อัปเกรดของนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อ อ่า ทำเวลาจัดการบอสอะไรอย่างนี้นะครับ นะ ก็ ก็ลองดูนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะไป <laughs> เปิดกล่องนะครับ แต่ละห้องนะครับ โอเคเนาะ แต่เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเปิดอะไรตรงไหนกันบ้างนะครับนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับที่รับชมคลิปนี้นะ หากมีอะไรผิดพลาดอะไรก็สามารถคอมเมนต์ติชมนะ หรือแนะนำกันได้นะครับนะ ก็ขอบคุณมากๆครับผมนะ